พ่อ
ไอ้ป๊อป นี่มึงคบกับลูกสาวกูเหรอ ว่าไงป๊อป
ครับ
งานถึงไหนละ
เรียบร้อยแล้วครับ
ไหนมาดูดิ
อ๋อ นี่ครับ
อืม มึงนี่มันเก่งจริงๆเลยว่ะ ทั้งเรื่องเอกสารงานจัดการ แล้วก็หลายๆเรื่องที่กูมอบหมายให้มึงทำ สมแล้วที่กูไว้ใจมึง
ครับลุง
เนี่ย มึงดูหน้ากูดีๆ หน้ากูยังหนุ่มอยู่ มึงอย่าเรียกกูว่าลุงเรียกพี่พี่
ครับพี่ได้ครับ
เออดีมาก ยังไงก็ฝากด้วยล่ะ กูไว้ใจมึงถ้าไม่มีมึง งานกูก็ไม่เดิน
ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
ดี ขอบใจมากเลยเว้ย ที่ยอมเรียกกูว่าพี่
ฮัลโหลพิมพ์
พี่ป๊อป วันนี้เลิกงานกี่โมงคะ
เหมือนเดิมจ้า
ดีเลย งั้นวันนี้มากินข้าวที่บ้านพิมไหม พอดีวันนี้พ่อไม่อยู่อ่ะ
โอ้ งั้นดีเลยจ้างั้นเดี๋ยวเย็นนี้เราเจอกันนะ
ค่ะ
แมวไม่อยู่ หนูล่าเริงเลยทีนี้ <laughs> รีบทำงานกู
นั่งเซ็งเป็นไรวะป๊อป
คือ ผมเครียดนิดหน่อยอะพี่
เรื่องงานเหรอ
เปล่าครับ
เรื่องครอบครัวเหรอ
ก็ไม่ใช่อยู่ดีอะพี่
งั้นมึงก็บอกกูมาสิวะ มึงเครียดเรื่องอะไร กูเป็นพี่มึงนะเว้ย กูเนี่ยช่วยมึงได้ทุกเรื่อง ขอแค่มึงบอกกูมา
คือว่า คือ
คือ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 อะไรเล่า
คือ อีกสองวันเนี่ย จะถึงวันเกิดแฟนผมแล้วพี่แต่ ผมไม่รู้ว่า ผมจะเอาของขวัญไปให้แฟนผมยังไงดีอะแบบเอาอะไรอะไรเงี้ย
โธ่ กูก็นึกว่าเรื่องอะไร อะ เข้าเรื่องเลยแล้วกัน มึงรู้ไหมว่าเขาชอบอะไร
ไม่รู้อะพี่
มึงเป็นแฟนภาษาอะไรวะ ไม่รู้ว่าแฟนตัวเองชอบอะไร
เอ้า เขาไม่เคยบอกผมนี่พี่
ไอ้ไฟ มึงก็สังเกตสิวะ
แล้วจะให้ผมทำยังไงพี่ผมก็เลยนั่งเครียดอยู่นี่ไง พี่ถามเมียพี่ให้หน่อยดิ
เอาเอามึงมายุ่งอะไรเมียกูเนี่ยกูดิ
เอา ก็จะได้รู้ไงว่าแบบผู้หญิงเขาชอบอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าถามลูกสาวพี่ก็ได้มีมีลูกสาวปะ
เออมี
โอเช งั้นถามให้ผมเลยนะนะขอร้องละ ไหนพี่บอกว่า พี่เป็นพี่ผมไง พี่ช่วยผมทุกเรื่องไม่ใช่เหรอนะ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 
เออเออเออเดี๋ยวกูถามลูกสาวให้
yes นี่ของกลับ ดีมาก ไม่ต้องหาแล้วเว้ย
ไอ้บ๊อบ กูรู้แล้วว่าผู้หญิงเขาชอบอะไร เฮ้ย เป็นไรวะ
ผมว่า ผมจะล้มเลิกความคิดนั้นแล้วอะพี่
เอ้า ทำไมวะ
ผมกลัวว่า พ่อแม่เขาจะรับผมไม่ได้อะ ผมเป็นแค่พนักงานกระจอกกระจอกอะพี่ ผมเลี้ยงดูลูกสาวเขาไม่ได้หรอก
ไอ้ป๊อบ มึงจะไปสนใจพ่อสนใจแม่เขาทำไมวะ มึงรักเขา มึงอยากได้เขาเป็นแฟน มึงไม่ได้อยากได้พ่ออยากได้แม่เขาเป็นแฟนสักหน่อย
แต่ผมก็ต้องทำให้พ่อแม่เขายอมรับให้ได้เลยครับว่าผมเนี่ยเลี้ยงดูลูกสาวเขาได้
นี่กูจะบอกมึงให้นะ เรื่องพ่อแม่เนี่ยมันเกลี้ยกล่อมมันได้ ถ้าเกลี้ยกล่อมไม่ได้มึงก็ลองทำลูกสาวเขาท้องดูสิ แล้วดูว่าพ่อแม่เขาจะปล่อยให้ลูกสาวท้องไม่มีพ่อหรือเปล่า
เอางั้นเลยเหรอพี่
เออดิ กูเป็นกำลังใจให้นะเว้ย เออ ผู้หญิงเนี่ยเขาชอบของสวยๆงามๆ อย่างเช่นกระเป๋าสร้อยแหวน นาฬิกา มึงลองไปเลือกดูกูไปละ
เอาวะ เป็นไงเป็นกันเว้ย
ป๊อป
พิมพ์ คิดถึงจังเลย สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณนะ น่ารักที่สุดเลยอะ เออนี่ เข้าไปที่บ้านก่อนดิ พิมพ์ว่าพ่อพิมพ์ต้องอยากเจอป๊อปแน่เลย
อ๋อคือ ไม่ดีกว่ามั้งพิมพ์คือผมมาแป๊บเดียวผมก็จะกลับแล้วอะ
ทำไมอะ ไม่อยากรู้จักครอบครัวพิมพ์เหรอ
เปล่านะพิมพ์ไม่ใช่อย่างนั้นนะคือ เออ ผมกลัวว่า ครอบครัวคุณจะรับผมไม่ได้อะ
โหยไม่ต้องคิดมากเลยป๊อป พ่อพิมพ์นะใจดีมาก รับรองว่าพ่อพิมพ์ต้องชอบป๊อปแน่เลย
พิมพ์มั่นใจนะ
อืม เชื่อพิมพ์ดิปะเร็ว พ่อ
ไอ้ป๊อป
พี่เดช
นี่รู้จักกันด้วยเหรอคะ
นี่มึงคบกับลูกสาวกูเหรอ
เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันอะพิมงงไปหมดแล้ว
ไอ้ป๊อปมันเป็นลูกน้องที่ทำงานพ่อ มันมาปรึกษาพ่อเรื่องแฟน พ่อก็เพิ่งรู้เนี่ย ว่ามันคบกับพิมพ์
คือพ่อครับเอ้ยคือพี่ครับคือเออ
มึงไม่ต้องมาพูดอะไรทั้งนั้น
โอ้ ผมขอพูดหน่อยแล้วกันนะครับ ไหนๆพี่ก็รู้แล้ว ว่าผมกับพิมพ์เราคบกัน พี่ให้โอกาสผม ได้ดูแลพิมพ์ได้ไหมครับ
มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
ถือว่าผมขอนะพี่ ผมจะตั้งใจรักพิมพ์ แล้วก็ดูแลพิมพ์ อย่างที่ผมตั้งใจทำงานให้พี่ครับ รับรองว่า พี่ไม่ผิดหวังแน่นอน
พ่อคะ ป๊อปเขาเป็นคนดีนะพ่อ แล้วหนูก็มั่นใจว่าป๊อปเขารักหนูมาก พ่อให้โอกาสเขาหน่อยนะคะ
เอาละ ไหนๆมึงก็เป็นคนดีแล้วมึงก็ตั้งใจทำงาน ไม่เคยทำให้กูผิดหวัง กูจะยอมให้มึงคบกับลูกสาวกูก็ได้
จริงเหรอพี่ ขอบคุณมากครับเฮ้ย ไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าพ่อหรือเปล่า
ทะลึ่งแล้วนะมึงอ่ะ กูยังไม่ให้มึงเรียกกูว่าพ่อ จนกว่ามึงจะพิสูจน์ได้ว่า มึงรักลูกสาวกูจริง และที่สำคัญนะ มึงห้ามชิงสุกก่อนหาม
เอา พี่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่า ให้ทำ ลูกเขาท้องก่อนนะโอ้
โอ้ย
ไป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 กินไก่กันนั่นแล้วเนี่ย น้องน้องมามามากินไก่ด้วยกันนะ
ครับ
มานี่
<laughs> เกือบไปแล้วเมื่อกี้